สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ที่น่ารักทุกคนนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับพบกับครู chokchai นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรายังอยู่กันในบทที่สองนะครับนักเรียน สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเรียนในหัวข้อเรื่อง การเขียนจดหมายการเขียนอีเมลถึงคุณย่านะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีอย่างมีมารยาทนะครับ นักเรียนครับ สมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์เนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ย เป็นของใช้ที่จำเป็น สำหรับทุกคนไปแล้วนะครับ แม้กระทั่งนักเรียนเองก็ยังมีโทรศัพท์มือถือนะครับ นอกจากจะเป็นโทรศัพท์แล้วนะครับยังเป็นวิทยุนะครับเป็นเครื่องฟังเพลง เป็นกล้องถ่ายรูป นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกล้องที่ถ่ายรูปจากโทรศัพท์มือถือเนี่ย มีความ ละเอียดแล้วก็มีความชัดเจนมากนะครับนักเรียน นอกจากนี้ก็ยังเป็นเครื่องคิดเลขได้ด้วย เป็นนาฬิกาปลุกนะครับ จากที่สมัยก่อนนะครับรุ่นครูเนี่ยครับนาฬิกาปลุก ก็ต้องแยกต่างหากนะครับ ลักษณะก็จะเป็นกล่องคล้ายๆกล่องชอล์กครับ หมุนเข็มนาฬิกา ไปตามเวลาที่เราต้องการให้นาฬิกาปลุกแล้วกด ปุ่มบน ด้านบนของโทรศัพท์ด้านบนของ นาฬิกาปลุกนะครับแล้วก็ไปวางไว้บนหัวเตียงนะครับ เมื่อเวลาเดินมาถึง เข็มที่เราระบุไว้นาฬิกาปลุกก็จะดัง พอนาฬิกาปลุกดังเราก็จะไปกดปิดเสียง ก็เป็นอัน รับทราบว่า เราต้องตื่นแล้วนะครับ แต่ ในยุคปัจจุบันนะครับ อาศัยแค่โทรศัพท์สมาร์ทโฟนแค่เครื่องเดียวนะครับ เป็นทั้งทีวีนะครับเป็นทั้ง โทรศัพท์มือถือ เป็นทั้งนาฬิกาปลุกเป็นทั้งนาฬิกาบอกเวลา ตลอดจนเป็นเลขาประจำตัวของเรานะครับ อคอยบอกคอยเตือน เมื่อถึงเวลาชำระ บัตรต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่าไฟต่างๆอะไรประมาณนี้ครับนักเรียน เราก็สามารถตั้งเวลาปลุกพร้อมกับข้อความที่เราต้องการให้เตือนเรา อย่างเช่น วันนี้ครูมีประชุมตอน สี่โมงเย็น สิบหกนาฬิกานะครับ ถ้าครูไม่ได้ตั้งให้เตือน ครูอาจจะลืมก็ได้นะครับแต่ถ้าเราให้เขาเตือนเราตั้งให้เตือนเราว่าโอเค short note ไว้เวลา สิบหกนาฬิกามีประชุมที่ห้องมณีวันอย่างเงี้ย โทรศัพท์มือถือก็สามารถ เตือน ส่งสัญญาณเตือนเราได้นะครับเมื่อเมื่อถึงเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ อ่ะทีนี้ มาดูต่อนะครับ อ่าโทรศัพท์มือถือ นะครับ การใช้โทรศัพท์มือถือในที่สาธารณะ จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่นักเรียนควรมีนะครับ อ่าเพราะว่าไม่ได้มีแต่เรา คนอื่นมีนะครับ ถ้าใช้โดยไม่คำนึงถึงมารยาท นะครับ โอ้มันคงจะเป็นการรบกวนกันน่าดูเลยนะครับ อ่าทีนี้มาดูข้อหนึ่งนะครับ ข้อควรปฏิบัตินะครับ อ่าเมื่อเราไปโรงหนังโรงภาพยนตร์นะครับ เราควรปิดโทรศัพท์มือถือหรือตั้งเป็นระบบสั่นนะครับ ถ้าไปในโรงหนังโรงละครนะครับ ห้องประชุม นะครับ ห้องเรียนนี่สำคัญมากเลยนะครับ ห้องเรียน ไม่ควร เปิดโทรศัพท์มือถือ ถ้านักเรียน มีเหตุจำเป็นที่ต้องพกโทรศัพท์มือถือ มีเหตุที่ต้องติดต่อกับผู้ปกครอง นะครับ ก็ต้อง นัดแนะผู้ปกครองให้ติดต่อมาเป็นเวลา เช่นหลังเลิกเรียน ถึงจะโทรมาหานักเรียนได้นะครับ โดยนักเรียนนำโทรศัพท์มาแล้วก็ต้องนำไปฝากไว้ที่คุณครูนะครับ คุณครูประจำชั้นจะรับฝากไว้นะครับถ้านักเรียน นำมาโรงเรียนแล้วไม่ผ่านการรับฝากจากครูไม่ได้แจ้งคุณครู ถ้าเกิดกรณีการสูญหายเกิดขึ้น ทางคุณครูแล้วก็โรงเรียนจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต่อไปครับ ไม่ควรใช้ในที่ไหนบ้างโรงพยาบาลโรงพยาบาลนะครับ ก็ควรจะปิดเสียง เพราะบางที สิ่งที่เรามองไม่เห็น เช่นคลื่นสัญญาณต่างๆ ถ้าเราไปโรงพยาบาล เราไปเยี่ยมญาติหรือเดินผ่านใกล้ห้องที่เขามี เอ่อ เครื่อง ทางการแพทย์ที่อาศัยคลื่นไฟฟ้าคลื่นโทรศัพท์คลื่นไมโครเวฟอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไปรบกวนกันได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราควรปิดโทรศัพท์มือถือเมื่อเข้าโรงพยาบาลนะครับ วัดด้วยก็เช่นกันนะครับ โบสถ์ด้วยนะครับแล้วก็ห้องสมุดของเราด้วยนะครับ ถ้าเรียน มีความตั้งใจจริงที่จะไปสืบค้น ความรู้ต่างๆในห้องสมุด สิ่งที่นักเรียนไม่ควรนำไปก็คือโทรศัพท์นะครับ เพราะจะเป็นการ รบกวนคนอื่นได้ด้วยนะครับ ต่อไปข้อสองครับ ไม่ควรใช้สมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือ ขณะที่กำลังขึ้นรถ ประจำทางนะครับหรือกำลังข้ามถนน เพราะอาจจะ เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับ มือหนึ่งก็ สะพายกระเป๋ามือหนึ่งก็จับโทรศัพท์ คุยไปนะครับ แล้วก็เท้าก็ตะกายขึ้นบันไดรถนะครับ มือก็ไม่มีที่จะจับจะยึดนะครับถ้ารถออกตัวหรือรถหยุดหรือ รถวิ่งเร็วนะครับ ก็อาจจะทำให้นักเรียนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับ อย่างนี้ก็ไม่สมควรทำนะครับ ต่อไปครับข้อสามครับ ระมัดระวังในการใช้ภาษาที่ไม่สุภาพนะครับ เช่น ด่ากัน ดุว่ากันตะโกนกันอย่างเงี้ยครับ ใครไปใครมาใครผ่านนะครับเมื่อได้ยินนักเรียนเอ่ยวาจาที่ไม่สุภาพ ขึ้นนะครับโอ้ราคานักเรียนก็จะด้อยค่าทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ในการพูดการคุยทางโทรศัพท์ หรือ แม้กระทั่งการคุยเรื่องส่วนตัวนะครับพ่อแม่ทะเลาะกัน พี่น้องทะเลาะกันนะครับแล้วก็มาคุยที่โรงเรียน โทรปรึกษาที่โรงเรียนนะครับนักเรียนก็พูดอย่างเสียงดังเลยนะครับ เปิดใส่เต็มที่เลยนะครับที่บ้านคุยกันยังไงโรงเรียนก็คุยกันอย่างนั้นนะครับ โอ้บางทีก็อาจจะหลุดภาษาไม่สุภาพมาด้วยอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่สมควรทำนะครับ ต่อไปครับข้อสี่ครับ นี้ ตะโกนนะครับตะโกนคุยกับปลายสาย อ่า เป็นยังไงครับตะโกนคุยกัน อ่า เพื่อนรอบข้างตกใจครับไอ้คุยอะไรกันทำไมต้องตะโกนกันด้วยอะไรครับอย่างเงี้ยอ่าใครได้ยินใครฟังก็ดูไม่ดีนะครับ อ้าวต่อไปข้อห้าครับ ไม่ควรใช้โทรศัพท์มือถือในที่เปลี่ยว เช่นบนสะพานลอยอ่าบ้านเราก็จะเกิดปัญหาน้อยนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นเมืองหลวงเนี่ยโหสะพาน มีเยอะนะครับ ซอยเปลี่ยวก็มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้น เราไม่ควร ใช้โทรศัพท์มือถือ ขณะที่ข้ามสะพานลอยในซอยเปลี่ยวนะครับโดยเฉพาะนักเรียนที่หรือบุคคลที่ใช้โทรศัพท์รุ่นแพงๆนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจมิจฉาชีพนะครับ ก็หน้ามืดตามัวมาก็อาจจะ มาฉุดกระชาก โทรศัพท์ของนักเรียนไปนะครับ ด้วยโทรศัพท์ที่มีราคาแพงโทรศัพท์ที่เป็นยี่ห้อดีนะครับ เจ้าของหรือนักเรียนอาจจะมีความหวงแหนนะครับ ไม่ให้อภัยได้ง่ายๆนะครับก็เกิดการต่อสู้กันนะครับอาจจะ ลุกลามบานปลายไปถึงขั้นทะเลาะวิวาทชกต่อย ถึงขั้น บาดเจ็บเสียชีวิตเลยก็ก็มีนะครับนักเรียนอันนี้ก็ ควรระมัดระวังนะครับ อ้าวทีนี้การใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับต้องรู้จักมารยาทกาลเทศะในการใช้นะครับ อ่าอย่าทุ่มเทนะครับและให้ความสำคัญกับการใช้สมาร์ทโฟน จนหลงลืมสิ่งสำคัญสิ่งรอบข้างนะครับ นักเรียนกลับไปบ้านนะครับพ่อแม่ทำอาหารไว้รอ รอกินข้าวพร้อมกันนั่งโต๊ะ ล้อมรอบโต๊ะกันอย่างดีนะครับ นักเรียนก็ คุยโทรศัพท์นะครับ ไม่ว่างมือไม่ว่างเลยไม่ว่างที่จะสนทนาปาร์ตี้กับครอบครัว ไม่ว่างที่จะรับประทานอาหารกับครอบครัวเลยนะครับทำอย่างเงี้ยก็ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัว มันลดน้อยถอยลงนะครับอันนี้ก็ นักเรียนก็ไม่สมควรทำก็ควรจะแบ่งเวลาในการใช้โทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ นักเรียนครับสำหรับเรื่องอาการใช้เทคโนโลยีอย่างมีมารยาทนะครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับครูก็มีสื่อสสวทนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องเหล่านี้ให้นักเรียนได้ศึกษานะครับครูก็ขอให้นักเรียนนั้นได้ตั้งใจศึกษาตั้งใจดูคลิปจนจบนะครับเพราะว่า ในท้ายคลิป นะครับหลังจบคลิปนะครับครูก็จะมีแบบทดสอบให้นักเรียนได้ทำนะครับก็ถือเป็นการเช็คชื่อไปในตัวนะครับแล้วก็ มีคะแนนเก็บด้วยนะครับก็ขอให้นักเรียนนั้น ได้ตั้งใจทำนะครับตั้งใจดูคลิปนะครับ อ้าวนักเรียนพร้อมกันหรือยังครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปชมคลิปจากสสวทกันเลยครับ
ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า บทที่ สอง ชิม ช็อป แชะ กับตอนที่มีชื่อว่าใช้เทคโนโลยีอย่างมีมารยาทค่ะ จากคลิปที่แล้วโป้งและก้อยเขียนจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลไปหาคุณย่าเพื่อขอให้คุณย่าพาไปเที่ยว และในคลิปนี้เด็กๆจะได้ไปเที่ยวกันแล้วค่ะ เตรียมตัวไปเที่ยวกับเด็กๆกันดีกว่าค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ รู้จักมารยาทในการใช้สมาร์ทโฟนในที่สาธารณะ เอ๊ะนักเรียนคะ เราสามารถใช้สมาร์ทโฟนทำอะไรได้บ้าง นักเรียนสามารถกด pause เพื่อทำกิจกรรม หรือกด play เพื่อเรียนต่อได้นะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ สิ่งที่สมาร์ทโฟนสามารถทำได้เช่น การใช้งานเบื้องต้น เราสามารถใช้เป็นโทรศัพท์รับสายและโทรออก ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ถ่ายรูป เล่นเกม ฟังเพลง นาฬิกา เครื่องคิดเลข ใช้เชื่อมต่อสำหรับฟังวิทยุ และถ้าต่ออินเทอร์เน็ตแล้ว เราสามารถใช้ดูวิดีโอออนไลน์ รับส่งอีเมล โซเชียลเน็ตเวิร์ก ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram ไลน์ Install แอปใหม่ๆ Google Map ใช้เป็นแผนที่ในการนำทางหรือ จี พี เอส ช้อปปิ้งออนไลน์ เป็นต้น ไม่น่าเชื่อว่าสมาร์ทโฟนจะมีประโยชน์อย่างมากมายในปัจจุบันค่ะ ว้าว ตลาดน้ำ มีคนพายเรือ มีอาหาร มีของที่ระลึกของกินเยอะแยะไปหมดเลย เดินไปทางไหนก่อนดีนะ คุณปู่คุณย่าโป้งก้อยและอิ่ม มาถึงที่ตลาดน้ำพอดี มีสินค้าพื้นเมืองมาขายมากมาย ระวังตกน้ำกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆ ทุกคนทานอาหารอย่างเพลิดเพลิน มีความสุข อิ่มก็มีของไปฝากคุณแม่ด้วยนะคะ บรรยากาศรอบๆ น่าตื่นตาตื่นใจมากเลย และโป้งจะดูประทับใจเป็นพิเศษ ไม่ว่ามองไปทางไหนก็จะหยิบมือถือมาถ่ายรูปอย่างสนุกสนาน ระหว่างเดินเที่ยว โป้งใช้สมาร์ทโฟนถ่ายรูปอยู่ตลอดเวลา บางครั้งจนมองไม่เห็นทาง จนก้อยต้องคอยเตือน และทุกๆครั้งที่ถ่ายรูป โป้งจะส่งรูปไปให้คุณพ่อดู เพราะอยากให้คุณพ่อได้เห็นบรรยากาศของตลาดน้ำ วันนี้ทั้งวันคุณพ่อจึงได้รับแต่ข้อความและรูปภาพที่โป้งส่งมา แต่นักเรียนคะ การส่งข้อความหรือภาพไปให้ใครบ่อยๆ ก็เป็นการรบกวนได้ ดังนั้นครูมีวิธีการที่เหมาะสมมาบอกค่ะ มาดูมารยาทในการใช้สมาร์ทโฟนกันค่ะ ระหว่างที่เราอยู่กับครอบครัวหรือกับเพื่อน เราควรให้ความสนใจพูดคุยกับเขามากกว่าการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยี และเราก็ไม่ควรส่งต่ออีเมลหรือข้อความถึงผู้อื่นบ่อยเกินไป เนื่องจากเป็นการสร้างความรบกวนได้ค่ะ และสถานการณ์ที่เราไม่ควรใช้สมาร์ทโฟน เช่น ในขณะที่อยู่ห้องสมุด ขณะชมการแสดง ขณะชมนิทรรศการ ขณะเรียนหนังสือ ขณะชมภาพยนตร์ ชวนคิด อะอะ อย่าทำ นักเรียนลองพิจารณาภาพแต่ละเหตุการณ์ แล้วทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่สามารถทำได้ หากไม่ควรทำ นักเรียนใส่เครื่องหมายผิด โดยมีสถานการณ์ดังนี้ค่ะ เล่นเกมในสมาร์ทโฟนขณะเข้าแถวหน้าเสาธง คุยโทรศัพท์ในห้องสมุด อ่านข่าวออนไลน์ในสวนสาธารณะ ดูคลิปออนไลน์ระหว่างเดินบนทางเท้าหรือข้ามถนน นักเรียนสามารถกด pause เพื่อทำกิจกรรมหรือกด play เพื่อเรียนต่อได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนทำเสร็จหรือยังคะ มาช่วยคุณครูเฉลยกันค่ะ เล่นเกมในสมาร์ทโฟนขณะที่เข้าแถวหน้าเสาธง เป็นกิจกรรมที่ไม่ควรทำ ถูกต้องนะคะ และคุยโทรศัพท์ในห้องสมุดเป็นกิจกรรมที่ไม่ควรทำเหมือนกันค่ะ ทั้งสองกิจกรรมนี้ไม่ควรทำเพราะจะเป็นการรบกวนผู้อื่นนะคะ เก่งมากๆค่ะนักเรียน การอ่านข่าวออนไลน์ในสวนสาธารณะเป็นสิ่งที่นักเรียนสามารถทำได้ค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ และดูคลิปออนไลน์ระหว่างเดินบนทางเท้า หรือเดินข้ามถนนเป็นสิ่งที่นักเรียนไม่ควรทำนะคะ เพราะว่าเราอาจจะเผลอไม่ได้มองรถบนถนนก็ได้ คุณครูเชื่อว่านักเรียนมีเหตุผลอาจจะแตกต่างกันบ้าง บางสถานการณ์อาจทำได้ หรืออาจทำไม่ได้ ทั้งนี้ขอให้นักเรียนคิดและตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของเหตุผล ไม่ทำให้ตนเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ สรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ค่ะ เราควรให้ความสนใจพูดคุยกับคนที่อยู่รอบข้าง มากกว่าการใช้อุปกรณ์และเทคโนโลยี ไม่ควรส่งอีเมลหรือข้อความรบกวนผู้อื่นบ่อยเกินไป เนื่องจากจะเป็นการรบกวน สถานการณ์ที่ไม่เหมาะที่จะใช้สมาร์ทโฟนพูดคุยหรือถ่ายภาพ เช่น ห้องสมุด ห้องนิทรรศการ โรงภาพยนตร์ ห้องเรียน โรงละคร เป็นต้นนะคะ เทคโนโลยีมีประโยชน์ อย่าลืมใช้อย่างมีมารยาทและรู้เท่าทันนะคะ เดี๋ยวครูขอตัวพายเรือชมตลาดน้ำก่อน บ๊ายบายค่ะ